ครับวันนี้จะพาท่านมาดูวิธีการตั้งรหัสหน้าจอนะครับ ของคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กเนาะตัวนี้ที่ผมสาธิตเป็น Windows 7 นะครับ Windows 10 เคยทำไว้แล้วนะ ส่วนท่านไหนอยากดูของ Windows 10 ก็ดูใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้ ขั้นแรกเลยนะครับ เข้าที่ My Com นะ กดที่คำว่า Control Panel ครับ เนี่ยจะเด้งเข้าสู่หน้านี้ ให้เรากดคำว่า User Account นะครับ พอกดเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นเมนูนะ ให้ท่านกดที่คำว่า User Account นะครับ กดเข้าไปนะ เนี่ยตัวนี้เราจะเห็นว่าจะมี User ที่เราเคยที่เราใช้งานเนาะนะครับ จากนั้นให้กดคำว่า create ครับ create password จากนั้นก็ทำการใส่รหัสครับ ก็ไม่ถือว่ายากนะครับ ใส่รหัสก็จะมีช่องที่1นะครับ ช่องที่2เป็น confirm นะ confirm คือใส่รหัสตัวเดิมนะครับ ที่เราตั้งครั้งแรก อันช่องข้างล่างสุดนะครับ มันจะมีช่องหนึ่งเนี่ยช่องนี้ ช่องนี้เป็นช่องการลืมนะครับ เราอาจจะพิมพ์อะไรสักอย่างเพื่อให้เรารู้ว่ารหัสตัวนี้ตั้งอะไร ผมอาจจะเอารหัสสัก2ตัวแรกมาใส่อะไรประมาณนี้3ตัวแรกมาใส่ เพื่อให้เรารู้ว่า รหัสที่เราตั้งคืออะไรนะครับ จากนั้นก็ทำการกด save ครับ Create password จากนั้นตัวรหัสตัวนี้ก็จะถูกตั้งค่าขึ้น รหัสตัวนี้จะถูกใช้งานตอนที่เราเปิดเข้ามาครั้งแรกนะครับ เปิดคอมใหม่มันจะให้เราใส่รหัสเดี๋ยวผมจะทำการ log off ออกดูเนาะเรา log off ออกนะครับ ดูนะมันจะให้ใส่รหัสไหมเนี่ยครับ ถ้าเราไม่มีรหัสเราก็ไม่สามารถใช้งานได้การตั้งแบบนี้จะมีประโยชน์ตรงที่ว่าจะช่วยให้คอมเรานะครับ เป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นเนาะคนอื่นไม่สามารถเข้าใช้งานได้ หรืออีกอันหนึ่งก็คือตั้งตอนที่มันเข้าสู่ screen saver นะครับ ก็คือมันพักหน้าจอนะครับ มันจะเข้าสู่รหัสตัวนี้ ก็มีประโยชน์ตัวหนึ่งนะครับ ในกรณีเราไม่อยู่กับเครื่องเนาะเผอิญว่าคนอื่นอยากมาใช้เครื่องเรา พอมันเข้าสู่ lock screen มันก็จะให้ใส่รหัสทีนี้ในกรณีเราอยากลบรหัสออกเราทำยังไง กดเข้า My Computer เหมือนเดิมครับ ไปที่ Control Panel ไปที่เดิมนะครับ กดที่คำว่า User Account จากนั้นก็กดเข้าไปที่เหมือนเดิมครับ User Account ใหม่ จากนั้นมันจะมีคำว่า remove เห็นไหม remove your password นะครับ ทีนี้ให้เราใส่รหัสตัวที่เราเคยตั้งไว้นะครับ ใส่รหัสที่เราเคยตั้งไว้ จากนั้นก็กด remove เลยครับปั๊บเข้าไป เนี่ย ตอนนี้รหัสก็หายไปละนะครับอ่ะลอง log off ออกดูว่ารหัสมันยังอยู่ไหมนะครับ กด log off โอเค เดี๋ยวเราดูนะครับว่ารหัสจะยังอยู่ไหม โอเค เนี่ยครับ ตอนนี้ไม่ถามหารหัสละ อันนี้ก็เป็นการตั้งรหัสเนาะ ตั้งรหัสลบรหัสหน้าจอของโน้ตบุ๊กหรือคอมตั้งโต๊ะที่เป็น Windows 7 นะครับ Windows 10 นี่จะลักษณะอีกแบบหนึ่งนะ การตั้งก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตอนลบของ Windows 10 เนี่ย เราจะไปกดสร้างเหมือนกันแต่ไม่ใส่รหัสแทนอะไรประมาณนี้ ก็ดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านไหนที่ตั้งรหัสล็อกหน้าจอเนาะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ